สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วได้ พาชมในส่วน ข้างหน้านะ จะเป็นพวกอะไรมือสองของรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะมีพวกรถบรรทุกนะ รถหกล้ออะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ย สำหรับใครที่ดูคลิปแล้วนะครับ สนใจรถคันไหนหรือว่าอะไรชิ้นไหนก็ สามารถติดต่อสอบถามมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะมาดูด้วยตัวเองก็ ร้านจ่าจึ๊บุรีรัมย์นะครับ อยู่ที่บุรีรัมย์นะ ติดถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองกม.ที่15ครับ ออกจากตัวเมืองประมาณ15กิโลครับ วันนี้อาจจะไม่มีราคาให้นะครับ ก็ สนใจก็โทรมาเลยนะครับ โกบี ขายทุกคันนะครับเนี่ยเห็นคันไหนก็สนใจก็โทรเลยครับ SK 70คันนี้ก็ขายครับ โกบี SK 70ข้างหลังก็จะโล่งแล้วนะครับ แต่ก่อนจะเป็น พวกหัวพวกซากรถนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้น่าจะตัดขายไปหมดแล้วนะ จะเป็นพวกซากรถยนต์นะครับ ตรงนี้ นี่โคมัสุ PC 60ขายเหมือนกันครับ แถวนี้ก็ยังมีครับ เนี่ยทางอุ้มรถเกี่ยวคูโบต้านะ ขายนะครับ ขาย โอ้หลายใบเลยครับ เนี่ย อันนี้หัวลากนะ เดี๋ยวไปดูครับรุ่นอะไร กำลังทำอะไรเนี่ย เช็คอยู่นะ ฮีโน่ โอ้โหเบิ่มเลย คันนี้รถโม่ อันนี้ก็ฮีโน่ครับ น่าจะเช็คอะไรอยู่สักอย่าง เนี่ยเห็นถอดครับ โอ้เครื่อง ใหญ่มาก อันนี้ก็อะไรคูโบต้าอีกแล้วนะครับ เนี่ยนี่จะเป็นชุดคอนะ ชุดคอกับชุดไอ้โครงพวกตะแกรงร่อนนะครับ เยอะมากนะอะไรคูโบต้านะ ต่อมาก็นี่เลย6 ล้อดำ ยางเก้านั่นเนี่ย เกียร์ไปไหน ผมไม่แน่ใจว่าเขากำลังเช็คอยู่หรือเปล่านะครับตัวนี้ แต่ก็น่าจะขายนะ อ๋อเกียร์อยู่นี่ครับ ขายครับ ขายเหมือนกัน อันนี้เดก้าครับ ขอบอะไรเนี่ยทำไม ล้อใหญ่เบิ่มเลย ขอบ20นะ แต่น็อต6รูเองครับ เดก้า เครื่องเกียร์อยู่ครับ อันนี้ รถดำยางเก่าหรือเปล่า ใช่ครับรถดำนะ เขาขายทุกคันนะครับ ใครสนใจก็ มาดูนะครับมาดูเอาเลย ต่อรองราคาหน้างานนะครับ นี่คันนี้ดำยางเก้าฮีโน่ มีคอกด้วยครับ ภายในมีเบาะใบเดียวครับ ต่อมาครับคันนี้ รถดำเหมือนกัน รุ่นอะไรเนี่ย NPR หรือเปล่า NPR ครับ6ล้อดำ น่าจะ115นะตัวนี้ ภายในครับ NPR นะครับคันนี้ รอบข้างหาย ดำอีกคันหนึ่งครับ น่าจะมาจากที่เดียวกันเนี่ย อันนี้เป็นหัวการ์ตูน NPR หัวการ์ตูนครับ สภาพก็พอๆกันเลยนะครับ ภายในครับ ผมไม่รู้ว่าเขา แยกหรือเปล่านะครับ ตามสภาพก็ขายหรือว่าแยกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ต้องโทรมา ใครสนใจก็โทรมานะครับ โอเค เดี๋ยวดูคันต่อไปเลยครับ อีกคันหนึ่งครับ นี่ก็ น่าจะมาจากที่เดียวกันเลยนะครับ ชื่อเหมือนกันเลย ตัวนี้สวยหน่อยครับ เป็น115นะ น่าจะใช้งานได้นะคันนี้ ดูภายในหน่อยครับ โอ้โห NPR 115 ฝั่งนี้ก็เริ่มโล่งแล้วนะครับ แต่ก่อนจะมีรถเยอะอยู่นะ น่าจะโดนชำแหละโดนขายไปบ้างแล้วนะครับ ก็มีเท่าที่เห็นนี่นะครับ นี่รถโม่นะ4 ล้อ อันนี้รถโม่เล็ก4 ล้อครับ ทรงคล้ายๆรถเกษตรนะ เคนก็มี อันนี้กระบะครับ รถโม่อีกคันนะตัวนี้จะเป็น10 ล้อเลย โอ้เริ่มเทิมเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นล้อรถเกี่ยวครับ ล้อแท็กยาง นี่ต้องมาเลือกดูนะ มีหลายสภาพมากเลยครับ เนี่ยล้อรถเกี่ยว
ไม่ใช่ตอนนี้มัน
นี่ครับล้อยาง ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับมีแต่พวก อะไรที่เขารื้อออกมานะครับ โอเคตอนนี้ก็ หมดแล้วนะครับข้างหลังนี้ก็ชำแหละขายหมดแล้ว เศษเหล็กนะ จะมีแค่พวกพลาสติกนี่ครับที่เป็น ที่เขารื้อจากพวกหัวนะครับ ข้างหลังนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ได้พามาอัปเดตร้านจ่าจึ๊กให้ดูนะ หลังจากที่ไม่ได้มานานแล้ว เดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะพามาดูเรื่อยๆนะครับสำหรับที่ร้านนี้ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ